โอเคครับ กลับมาอยู่กับ Oxygen Not Included อัปเกรดใหม่ Agricultural กับ MJ กันต่อนะครับ ตอนนี้เราต้องทำตู้เย็นแล้วครับ เพราะอาหารมันเน่า <laughs> ตอนนี้ผมจะทำตรงนี้ก่อนครับ ปลูกเพิ่มเติมนะ ทำแปลงปลูกผักเพิ่มเติมมา ผมว่าจะเอามาปลูกไอเนี่ยครับ Blossom Seed เนี่ย อันนี้ต้องไปปลูกแดนหนาว Temperature -55 ถึง 5 ครับ ถึงโต อันนี้ทั้งนี้ห้อยหัวลงมาด้วย ห้อยหัวลงมาฝั่งล่างครับ ปลูกอันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ temperature จะ 35 ถึง 85 ครับ แต่ต้องมีแก๊ส ก็คือต้องมีไฮโดรเจน เท่าที่ดูมันจะลอยในคลอรีนครับ กับไฮโดรเจนเนี่ยสองอย่าง นี่ไง มีคลอรีนไฮโดรเจนทั้งนั้นเลย เราก็ต้องกักคลอรีนเนี่ยเขาจะกักยังไงวะเนี่ย หรือว่าต้นโตอาจจะมีคลอรีนไง ทำไปก่อนตอนนี้ได้ตู้เย็นแล้วครับ ตั้งเป็น9เลย เขาจะได้เก็บอาหารเข้าตู้เย็นก่อน เราจะได้ไม่ต้องไปนั่งสวิตช์ทีละอันครับ เขาจะเก็บเข้าตู้เย็นก่อนเลยเห็นป่ะนี่ครับ ฟึบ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 เรียบร้อย สวยงาม ตอนนี้ผมไป research อันนี้นะครับ 2 อันนี้ ให้ออกซิเจนเราก่อน ไม่มีออกซิเจนในโคโลนีนี่ซวยครับ ห้องน้ำเลยไว้ก่อนไง เพราะมันต้องมีตัว Purify Water ด้วย ทำตรงฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนตอนนี้ แล้วก็ต้องรีบ research ให้เสร็จครับ พอเดี๋ยว LG หมดนี่ซวยได้แล้ว ทำเลย ตรงนี้ผมว่าจะทำโต๊ะอาหารเพิ่มไง ก็ต้องออกซิเจน มันน้อยไปเนาะ ที่จริงเราต้อง4ชั้นครับ เดี๋ยวค่อยดันเพิ่มครับ เอาอย่างนี้ก่อน ไปทำตัวปั๊มไว้ตรงนี้ ดันบันไดลงไปก่อน แล้วก็อันนี้ครับ power transformer power transformer ก็คือดึงจากเส้นใหญ่ครับ แล้วก็มากักเก็บไว้ ถ้ามันไม่จำเป็นน่ะ แล้วก็ปล่อยออกเป็นเส้นเล็กครับ เหมือนกับเก็บพลังงานไว้ โดยที่เราไม่ต้องสร้างเส้นใหญ่ทั้งโคโลนีก็ได้ครับ ก็ดีอ่ะ ก็ถือว่าดีครับ ผมว่าจะสร้างอีกชั้นขึ้นไปเลยครับ เป็นทั้งหมด4ชั้นนะ เพราะว่าผมต้องการคนเพิ่มอีกคนหนึ่ง ค่อยๆทำไปครับ ถ้ารีบเดี๋ยวมันไม่สวย ฮีด้านี่ตื่นเช้านะเธอ ฮะ เข้าห้องน้ำก่อนเลย ยาวไป 4ชั้น ครบถ้วน ทำบันไดชั้นบนสุด ก็แค่นี้แหละ เต็มสุดแค่นี้ครับ 4ชั้นละ เท่าที่ผมเล่นมารู้สึกว่าคราวนี้ถ้าเขาขาดออกซิเจนที่มันบ่อยๆอ่ะ เขาจะสลบเลยครับ แล้วเราจะไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย เขาจะตายทันทีอ่ะ เพราะฉะนั้นออกซิเจนเนี่ยสำคัญนะครับ Combat เอ้า สู้ได้อยู่แล้วแหละบับเบอร์ จุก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 ตาย เก็บเนื้อมา จุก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 ฟบ นางปี้ ไปทำ research ต่อ อันนี้เอาให้เสร็จครับ เราจะได้สร้างห้องน้ำสักที ตรงนี้เป็นไงละ เหลือปั๊มครับ นี่ไง ปั๊มยังไม่ได้ทำ ก็ยาวไป ลงนี่เลย แล้วก็ไฟฟ้าเข้าฝั่งนู้น สวยงาม ต้องรีบทำไง เพราะ LJ เหลือ600แล้ว โคตรอันตรายเลยวะ2ชั้น สวยงาม แล้วก็ปลูกผักเพิ่มเติม ตรงนี้ผมว่าจะปลูกเป็นไอ้นี่แหละครับ เป็น blossom แหละ แต่ยังหาเมล็ดไม่เจอ เฮ้ย เกเซอร์วะ มาไงวะนายนะ มันมี geyser 2ชนิดครับ เป็น steam geyser ให้ความร้อนอ่ะ กับ geyser ที่เป็น natural gas ครับ เสร็จแล้ว research โคตรไวเลย เพราะสาย research ผมโหด ผมมีสาย research โหดอยู่ ต่อไปก็อันนี้ ถ้าเป็น Nether Gas จะเป็นอันนี้ครับ นี่ Nether Gas Generator นะ เราต้องหา geyser ที่ให้ Nether Gas ให้ได้ก่อนตอนนี้ ผมยังไม่เจอครับ เจอแต่ Steam Geyser 400 แล้ว รีบทำเลยครับ รีบด่วน รีบด่วน เล็กหน่อยนึงอะเสร็จแล้ว ได้แล้ว เย่ก็ลบไอ้ตัวนี้ออกไปครับ ลบไปเลย เปลือง LJ เรา เอ้า จุบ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 เอด้า เอด้าบู เอด้าบู ชอบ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  เอ้า หนี ตายไปดี มีคนเพิ่มอีกคนแล้วครับ ผมต้องการ artist อะ ไม่มีเลย Construction Learning 7 Medicine สาย Medicine ยังไม่มีครับ นี่ไง Construction Learning ยังไม่มี ยังไม่มี เหมือนงานมันง่ายขึ้นเยอะครับ เพราะเราไม่ต้องมานั่งเก็บอาหารอะไรเงี้ย เพราะมัน auto อยู่แล้ว มันก็เลยดูง่ายขึ้นครับ ที่เหลือก็ขุดขุดขุดอย่างเดียว ทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวออกซิเจนมันออก เสียดายครับ ตรงนี้ก็ต้องทำนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมจะเอาไฮโดรเจนให้มันลอยตรงนี้ไง เราก็จะมาปลูกไอ้ต้นนี้ตรงนี้ ต้องทำดันทางทางเนี้ย เสร็จ research ไวไหมเห็นไหมแป๊บแป๊บเสร็จแป๊บแป๊บเสร็จอันนี้ครับ เสร็จแล้วห้องน้ำเราได้แล้วทำข้างบนให้เสร็จก่อนครับ หลับ ไฟฟ้าจำเป็นมากเลยตอนนี้ ไฟฟ้าหมดไม่มีออกซิเจน อาหารเหลือเท่าไหร่เนี่ย 8,000 แล้ว ทำเป็นแปลงเพาะปลูกดีกว่า ไอไฮโดรโปนิกฟาร์มเนี่ยต้องใช้ไอ้นี่ครับต้องใช้น้ำนะ ก็คือต้องดึงน้ำเข้าไปด้วยครับโคตรแจ่มอ่ะ เอ้า ลินเซ่ไปหลับแอบหลับข้างบน สู้ๆ หน่อยเดียวเราก็เสร็จแล้ว ไฮโดรเจนก็ต้องออกทางนี้แหละผมว่า ตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิม เรียบร้อย 4 ชั้นสวยงามครับ ผมว่าไปฝั่งนี้ดีกว่าไงดัน เนี่ยไปฝั่งนี้ แล้วเราก็ขุดโคได้สบายๆครับ แล้วเดี๋ยวทำไอ้ ทางปล่อยไฮโดรเจนน่ะมาทางนี้ไงเพื่อให้ไฮโดรเจนมันลอยไปฝั่งนี้ นี่ ไฮโดรเจนมันยังไม่แน่นหรอกครับมันก็อยู่แค่นั้นแหละไม่หายไปไหน ทำไอ้ตัวออกซิเจนอีกสักตัวไหมตัวเนี้ย ไว้ก่อนไงดูดไว้ก่อนฝั่งนี้ครับเพื่อดันให้ไฮโดรเจนมันออกไปฝั่งนู้น power ก็ไม่ค่อยจะมีนะ จะเสร็จแล้วครับตรงนั้นน่ะ อาหารหมดทำอาหารไป ทำตลอดไปเลยอันหนึ่ง ใช้ดินน่ะดินก็จะมีประโยชน์ครับพวกเดิร์ฟเงี้ย แต่มันจะใช้น้ำด้วยไงผมกลัวตรงนี้แหละ โคตรอันตรายเลยถ้าใช้น้ำอ่ะ กลัวน้ำหมด อาหารเน่าเพราะไฟไม่มี หนวดแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม ไปดันคาร์บอนทิ้งไปข้างล่างครับ เรียบร้อย เหลืออีก 3-4 อัน หลับ 23 แล้ว วันนี้ไม่ได้ดูเลยครับมันมีอะไรทำเยอะ ไม่ได้ดูวันดูคืนกันเลยทีเดียวพอละ 6,000 ไอ้ตู้เย็นแหละแม่งใช้ไฟเยอะ เอาเจก่อนแล้วกัน ทางนี้ก็เข้าได้ครับ ไปเอาผลผลิตพวกนี้ เรียบร้อยดูดดันไฮโดรเจนไปทางนู้นครับ ต้องทำตรงนี้ก่อนเนี่ย อันนี้ผมขอดันไฮโดรเจนไง เพราะว่าไฮโดรเจนมันอยู่ฝั่งนี้ เราใช้ออกซิเจนนี่แหละครับ ดัน มวลต้องหนานะครับ ถึงดันได้นะ ไม่ใช่ว่ามวลน้อยๆดันไฮโดรเจนหนาได้นะ มวลต้องหนากว่าไฮโดรเจนครับ มาแล้ว 5 เองอะนี่ไง พี่ไม่สามารถขุดได้ เวรกรรมไม่เอา ขุดนี่สำคัญสุดแล้ว ไฟต้องเพิ่มแล้วแหละครับ เพราะเราต้องมีที่ปั่น3อันแล้วครับ ไม่งั้นไม่ไหว ไม่ทัน ไม่ทัน นี้ ทำข้างล่างก่อน suffering เฮ้ย ใครเป็นไร เอาเวรกรรม เอ้า ทันไหมเนี่ย โอ้ย เกือบไม่ทัน คริสติน่าเกือบตายครับ คริสติน่าเกือบตายครับ ทำ power ต่อ ดีนะผมขึ้นไปดูทันนะ ใช้2อันเลยครับ ก็เริ่มทำข้างล่างก่อน แต่ค่อยทำอ่างกักเก็บน้ำตอนนี้ นี่ลบไปเลย มันดูขวางทางผมยังไงไม่รู้อะ แล้วก็ออกซิเจนครับ เป็นตัวดูด LK นี่ ตรงนี้ ไว้ข้างในนี้เลย ม็อบน้ำทิ้งไปครับ ถ้ามันหมดเราก็ไปดูดทางนี้ก็ได้เนี่ย ฝั่งเนี้ยเยอะ เกเซอร์ก็มีกลัวอะไร ผลิตน้ำ steam ได้สบายสบายครับ ถ้า power หมดอยู่อย่างเงี้ย อาหารมันจะเน่าครับ ลบอันนี้ทิ้งไป ไปทำข้างล่างแทนนะ ตั้งเป็น8ไปเลย โอเค เหลือ 1,600 research ต่อครับ research ให้เสร็จ เราจะได้ไม่ต้องใช้เครื่อง research ไง เราเอาเครื่องในสุดส่งวัตต์ 100% แล้วกัน อาหารหมด มันโคตร <laughs> เดี๋ยวนะ ผมทำอย่างนี้ดีกว่า นี่ ไป ให้ออกซิเจนมันไหลลงมาข้างล่างเลยครับ ในห้องน้ำเนี่ยย้ายไป อยู่ข้างในนู้น แล้วตรงนี้ก็ดันปิดลงมาอย่างนี้ นี่ก็ลบทิ้งไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ได้อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ชั้นโคตรเยอะ ได้อีกชั้นหนึ่งครับ ทำตรงนี้ก่อน ผมให้เขาปั่นไฟกันก้าวเลยไง พี่แกปั่นกันใหญ่เลย ไฟนี่ออกไปครับ เปลือง ประหยัดไฟฟ้าที่สุดใน3โลกอะ อาหารหมด ทำอาหารก่อน ทำเรื่อยๆเลยครับ ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนครับ สู้ๆสู้ๆ เก็บอาหารก่อน เอานี่ออโต้เห็นป่ะ เป็นสีเขียวครับ โคตรนัว part เนี้ย โคตรมั่วเลย อาหารกลับมา 4,000 ครับ โอ้ย สู้ๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำ ตรงนี้ออกไปดีกว่าครับ แล้วก็ไปขุดข้างล่างเอาอย่างนี้ ไม่ได้อีก แต่น้ำมัน ได้แค่นี้ ทำฝั่งนี้ก่อนไง เพราะว่าเขาปั่นกันได้ไม่นานนะ มันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ครับ แล้วก็ขุดทิ้งไอ้พวกนี้ไป ตั้งเป็น9เลย ดูไฮโดรเจนดิ แม่งโคตรเยอะ ผมกำลังทำเครื่องผลิตไฮโดรเจนแล้ว รอสักพัก ขุดทิ้งไปเลยเนี่ยครับ อัพโหลดไปเลย ผมจะไปปลูกข้างบนนั่นแหละ ชั้นหนึ่งไม่พอครับ ต้อง2ชั้น ใช้อันนี้แหละครับ ง่ายดี ที่เหลือก็ดันฝั่งนี้แหละครับ ให้มันไหลไปฝั่งนู้น เพื่อให้คาร์บอนมันรวมแถวๆนี้ หรือไม่ก็ต้องดูดทิ้งไปโดยใช้เครื่อง Air Scrubber นะครับ ดูดคาร์บอนหายไปให้หมดเลย เราใช้ว่า Power Verify ก่อน 1 แล้วก็ตรงนี้เป็น Air Scrubber นี้ โปรเจกต์โคตรเยอะ ทำไม่งานไม่ทัน มันจะเป็น circle ของเขาอะ ถ้าหมด circle ก็คือต้องหาเมล็ดใหม่ครับ ก็ว่าอยู่ ตอนแรกนึกว่า bug นะ เขาคงแก้แหละ แก้ให้เป็นอย่างนี้แทนไง อาหารมันจะได้หายากๆครับ ไม่งั้นมันจะง่ายไป ถ้าเรากินแต่ต้นเนี้ย ตายแล้วนะ ไม่มีปุ๋ย ไฮโดรเจนลอยมาถึงนี่แล้ว แบตเตอรี่นี่เอาอันเล็กอันเดียวพอครับ กับอันใหญ่อย่างละอันอย่างเงี้ย ไม่พอครับ อันใหญ่มันเยอะเกิน มันต้องเป็นระดับโคอะไรเงี้ยนะครับ อาหาร 3,000 อย่าให้อาหารขาดครับ เริ่มเข้ารูปเข้าร่างแล้วตอนนี้ โคโลนีเรา ข้างล่างก็มีน้ำ ตรงนี้แถบเย็นนี่หว่าเนี่ย ข้างบนก็ยังไม่ได้ทำให้ดูเลย part นี้ครับ ไฮโดรเจนนี่รอมาถึงนี้ละ ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ทำนะ เห็นไหมครับ ตายก็ต้องหาต้นอื่นมาปลูกใหม่ไง หาเมล็ดอื่นมาปลูกใหม่ครับ ไม่ใช่ว่ามันโตได้ตลอด แล้ว drop เมล็ดนะ ไม่แล้วครับ โคตรโฉดอะคราวนี้ ไฮโดรเจนจะกลืนกินโคโลนีผมแล้ว ถ้า research ยังไม่เสร็จ ภายใน 4 circle 5 circle นะครับ โดน จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว สู้ๆ มันก็ดีนะครับ มันตั้ง auto ไว้ไง เราตั้ง auto ได้ครับ ไม่เหมือน part เก่าๆเราที่เราต้องมานั่งคอยนั่งให้ลด stress อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตั้ง auto ได้ทั้งอาหารอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับ ได้แล้วไฮโดรเจน power ต่อไปก็ทำปั๊มครับ เพื่อดึงแก๊สเข้ามา มันต้องแยกเนาะ มันต้องแยกแก๊สก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องแก๊สพังไง ข้างล่างนี่ไหมอ่ะฮะ แล้วก็เข้านี่ก่อนครับ เส้นเนี้ยเข้านี้ ข้างบนก็ลบไป เขียวต้องเข้าขาวก่อนนี้ แล้วก็ออกไปทางเหลืองไม่ได้ เหลืองก็คือพ่นกลับมาใช้ใช่ไหม ออกซิเจนครับ เข้านี้ นี่แก๊สฟรีซอย่างนี้เข้าไฮโดรเจนเราไง โคตรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยทีเดียว <laughs> นี่เขียวเข้าขาวฟึบ แล้วก็ไฟฟ้าครับ ฟึบ เรียบร้อย ท่อออกไปครับ นี่ เสร็จ อาหารอยู่ที่0อาหารหมด นี่ทำข้างบนนี้ให้เสร็จก่อน ต้องรีบหาอาหารแล้วแหละ ตอนนี้อาหารหมดครับ research เสร็จเหลืออย่างเดียวเท่านั้น เราจะได้ลบเครื่อง research ทิ้งแล้วครับ จะได้ประหยัดไฟเรา ปั่นไฟกันก่อนครับ ไฟหมด โหยมันนะ อาหารมันไม่ได้โตแบบเก่าเราแล้วไงครับ เราต้องทำหลากหลายมากครับ ไม่ใช่ว่ากินจะกินแต่ต้นไม้เนี่ยไม่ได้แล้วครับ เหมือน part เก่าๆที่ผมทำอ่ะ เราต้องกินแยกจำแนกไปด้วยครับ ต้องทำอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจำกัดลงมาไม่ได้แล้ว ยากที่จะเล่นอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่ง research ผมตั้งเป็น9ครับ เขาก็เลย research กันก่อนไง เพราะผมต้องการที่จะลบให้เครื่อง research ไปไม่ใช่อะไรหรอก มันเปลืองไฟเราครับ ใครแอบหลับ เรากำลังอยู่ใน chaos นะเนี่ย อย่าเพิ่งหลับเธออะใครไม่รู้ครับ ผมหาไม่เจอ stage ก็จะไม่เกิน 20 ครับ เพราะถ้า 20 ปุ๊บเขาก็จะมานวดกันนะ ไม่มีปัญหาเรื่อง stage แล้ว แต่ทำ decor ไว้หน่อยก็ดีครับ ผมไม่มีคนที่เป็น artist ไง <laughs> ดูดิ อันนี้มันไม่ใช่ masterpiece ครับ เอาไม่ได้ ติดในเครื่องดูด อยู่ที่ว่าจะจบอย่างสวยงามไหม เหมือนเราเล่นระดับ hard เลยเนาะ ถ้ายิ่งไวยิ่งเล่นยากครับ ถ้าโคโลนียิ่งใหญ่แล้วยิ่งเล่นไวๆอ่ะ ยิ่งยากนะ อาหาร0แคลเห็นไหมอาหารหมดอีกแล้ว หมดโคตรไวครับ ปั่นไฟกันต่อ ทำทีละหน่อยครับ แล้วก็ปั่นไฟกันต่อ อันนี้ก็ออกซิเจน ออกมา เอ้ย อ๋อผมผิดสายนี่หว่า ที่จริงเราต้องเอาไฮโดรเจนเข้าไปข้างในครับ แล้วออกซิเจนออกมาไม่เป็นไร ได้เหมือนกันแหละ ไกลแล้วอีกขีดเดียว สู้ๆ นินเซ่ นินเซ่ใช่ไหมนะ ยูฮู เสร็จ ลบทิ้งไปเลยครับ เปลืองไฟมาก research เราก็ครบแล้วครับ ทุกอย่างนะ นี่ คราวนี้เราก็จะไม่เสียเวลา research แล้ว เดี๋ยวผมไปลบไอ้นี่ทิ้งก่อนนะ ใส่ไวเลสเนี่ย มันมีไฮโดรเจนแล้วครับ ข้างบนเนี่ยมันลอยเห็นปะลอยมาถึงนี่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบสร้างข้างบนให้เสร็จครับ อาหารหมด คราวนี้งานก็จะ ง่ายขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ต้อง research 2คนไง เพราะปกติเราจะ research กัน2คนครับ คราวนี้2คนก็ว่างแล้ว ทำงานข้างบนได้แล้ว ปั่นไฟก็3คน โอเค เริ่มแจ่มแล้วครับ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ สร้างไม่ได้ งั้นผมก็ลบบันไดทิ้งไป ไฟเต็มว่ะปั่นกันจนไฟเต็มว่ะ นะเพราะมันสร้างไม่ได้ครับก็อย่างนี้แทน เข้าข้างบนแทนไง งั้นเข้าไม่ได้กัน นี่ลบไปเลยถ้างั้นก็ โตแล้วพร้อมกันเลยนะ ปกติถ้าผมตั้งเป็น9เขาจะเอาเข้ามาเก็บในนี่เลยไงแต่งานมันเยอะครับเขาทำไม่ทัน ข้างบนก็ยังไม่เสร็จปั่นไฟอีกต่างหาก <laughs> ได้ไฮโดรเจนเต็มๆมาพูดเลยครับโคตรเยอะ หนาเท่าไหร่เนี่ยชั้นในสุดน่ะ900กว่าครับโคตรเยอะ เซต ตึม นี่ไงก็คือเข้านี่ครับ แย่งกันดูดใหญ่เลยอะ แล้วก็เข้าข้างบน แล้วก็ถ้ามีออกซิเจนก็ออกเต้นนี้ไง ไอ้นี่มันน่าจะบั๊กค้างอะเนี่ย ลองดูดิ ฮะกดออกไม่ได้ครับ น่าจะค้างน่าจะค้าง เริ่มดูดไฮโดรเจนแล้วครับ เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วค่อนชั่ว เสร็จครับตอนนี้ก็เก็บอาหารต่อไปทำนี้เสร็จก่อน มันมีดินเสีย แล้วก็เริ่มทำตรงนี้แล้วครับ part หน้านะแต่ผมจะพามาเริ่มทำตรงนู้น ตอนนี้ขอเคลียร์ colony ให้ขาวสะอาดก่อนครับ ดูดไม่ทันน่ะ power นี่เต็มแน่ตลอดแน่นอนครับ <laughs> โคตรเยอะ ตั้งนี้เป็น5พอครับ ไปทำอย่างอื่นกันก่อนตอนนี้ เย่สวยงาม ตรงนี้ให้เสร็จใน part นี้ครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย แล้วก็ข้างบนนี้ ดัน ออกซิเจนให้ไฮโดรเจนมาเป็นรวมมันอยู่แถวๆนู้นนะ อาหาร10,000โอเคไม่ทำแล้ว เปลืองน้ำเรา โอ้โหเก็บรัวๆเลย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เหลือ4แล้วเวรกรรมแล้วเอาคนมาอีกคนครับ นี่คีทีฟ เทอร์เรนเดอร์ เนี่ยเริ่มทำ art แล้ว สาย art สาย art ที่นอนก็มี5ไม่มีที่นอนอะ ต้องไปนอนที่อื่นแล้วนาย <laughs> เวรแล้ว เฮ้เฮ้ม อันนี้เดี๋ยวเอาไว้มาดันข้างนอกทิ้งไงออกทางนี้ครับ ต้องลบไอ้นี่ทิ้งไปอะ ทำลายไปครับ เรียบร้อย ก็ได้เตียงเพิ่ม 6 มี6คนนี่หว่า โคโลนี่ผม ก็สร้างที่นอนให้เขาก่อน ไฮโดรเจนก็รอดูดอย่างเดียวครับ ตอนนี้ นี่ไงเริ่มหายไปแล้ว 3-4 circle น่าจะหมด ไฟก็เต็มตลอดครับ ไม่ต้องห่วงแล้วไฟตอนนี้ เอาเฮ้ย น้ำหล่น เดี๋ยว ม็อบ รอม็อบเลยครับ LJ เนี่ยลืมเก็บ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเสียมันลงมาครับ แล้วเครื่องผมพัง ลงมาเรื่อยๆเลย ไปขุดข้างบนไง น้ำก็เลยท่วมลงมา เวรกรรม ม็อบทิ้ง ม็อบไปก่อน ม็อบไปก่อน ไฮโดรเจนทำงานเจ๋งครับ ไม่บั๊ก อะไรเยอะแยะมากมายนะ ม็อบข้างล่างทิ้งไปครับ เดี๋ยวน้ำมันปนเปื้อนเข้าไป แล้วเครื่อง ไอ้นี่ผมเสีย ต้องคอยดูด้วยนะ อ๋อ ไม่ได้เลยครับ มันปนเปื้อนแล้วอะ ไม่ได้เหมือนอันเก่าแล้วไง เสร็จแล้ว โอ้ สวยงามแล้วครับ อาหาร10,000โอ้โห ปรบมือ แต่ค่อยไปทำสายใหม่ไงตรงเนี้ย เพราะว่าที่จริงไฮโดรเจนมันต้องดูดเข้าเครื่องครับ แล้วก็ที่เหลืออย่างอื่นก็พ่นทิ้งกลับมาอย่างนี้ เราก็ไปปลูกครับ ตั้งแปลนไว้ก่อน เดี๋ยวผมจบ part แล้วแหละ เดี๋ยวค่อย part หน้าเราค่อยมาต่อครับ เอ้า ดู 4 5 6 ก็ดันอันนี้เข้าไป ผมต้อง ทำพื้นตรงนี้ใหม่ฮะ เพราะไม่งั้นน้ำมันร่วงลงมาหมด น้ำจะเท่ากันแล้วเนี่ย ไปขุดข้างล่างตรงนี้ได้เลยครับ ดังนี้ได้แล้ว หรือไม่ก็อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ดันอย่างเงี้ยขึ้นไป นี่ก็ลบทิ้งไปครับ แล้วก็ทำบันไดลงมาตรงนี้ ไม่ต้องลบหรอกอย่างนั้นแหละ อย่างนี้แหละ เอ้า ไม่ทันใช่ไหม อ๋อ ทัน ทัน <laughs> ดู เราก็ปลูกได้แล้วครับ นี่ มีเม็ดนึง ปลูกไว้ก่อน น้ำจะได้ไม่ท่วมลงมาข้างล่าง โคโลนี่ครับ ทำอย่างนี้ไว้ก่อน ทำตรงนี้ก่อนดีกว่าผมว่านะ ไฮโดรโปเนีย เวนละ ลืมสร้างยังไม่มีนั่นเลยอะ medicine เลยครับ ปลูกได้หมดครับ แต่อันนี้มันจะโตข้างล่างนะลองดูเห็นปะมันจะโตข้างล่างครับ ม็อบทิ้งไปครับ โอ้ย หนาวเกินเฮ้ยดูดิน่าสงสารไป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  พอแล้วพอแล้วสงสารเขาโอ้โห25เมล็ดโคตรเยอะปลูกเลยครับ ยิ่งหนาวยิ่งอันตรายนะ อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ก่อนนะปลูกแค่นี้ก่อนครับ แล้วก็เอาไอ้นี่ครับ มาไว้ฝั่งนี้ เพราะมันเย็นครับ -29 องศา โอเคสร้างแล้วทำไอ้นั่นก่อน Odyssey โอเค4เม็ด4เม็ดอาหาร 16,000 สวยงาม ไฮโดรเจนก็กลับมาปกติแล้วครับ โอเค จบ part ดีกว่า เราก็กลับมาปกติสวยงามเหมือนเดิมครับ อาหารเต็มเลยหลอดเลย แล้วก็ข้างบนเราเริ่มเพาะปลูกแล้ว part หน้าเราจะมาทำห้องน้ำกันครับ ผมจะมาทำห้องน้ำนะ ไม่ได้ทำเลย part นี้ โคตรมั่ว โคตรนัว อันนี้ก็เสร็จหมดครับ ก็มาต่อกันใหม่ part หน้า เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝาก Subscribe Like หรือ Comment กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้ากับ Oxygen Not Included NJ เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ วันนี้ไปแล้วครับ